กำหนด f prime x เท่ากับ สิบสอง x กำลังสองลบห้า และ f ของลบสองเท่ากับลบสิบหก จงหาปฏิยานุพันธ์ทั่วไป และปฏิยานุพันธ์เฉพาะของ f prime x ข้อแรก ปฏิยานุพันธ์ทั่วไปก็คือ f(x) เท่ากับ โจทย์กำหนด f prime x เป็น สิบสอง x กำลังสอง เพิ่มกำลังของ x ก็คือบวกเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่ง ได้เป็น x ยกกำลังสองบวกหนึ่ง แล้วก็หารด้วยสองบวกหนึ่ง ลบห้า มีเฉพาะสัมประสิทธิ์ เพราะฉะนั้นก็ให้เพิ่มตัวแปร x กำลังหนึ่งเข้าไป แล้วต่อท้ายด้วยค่าคงที่บวก c ได้เป็น สิบสอง x กำลังสามส่วนสาม ลบห้า x บวก c สามตัดสิบสอง ได้ สี่ x กำลังสาม ลบห้า x บวก c ปฏิยานุพันธ์ทั่วไปของ f(x ก็คือ สี่ x กำลังสาม ลบห้า x บวก c ข้อต่อไปหาปฏิยานุพันธ์เฉพาะ จากเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือ f ของลบสองมีค่าเท่ากับลบสิบหก f ลบสองเท่ากับลบสิบหก ให้แทนค่า x ด้วยลบสอง ก็จะได้เป็น สี่คูณกับลบสองกำลังสาม ลบห้าคูณกับลบสอง บวก c เท่ากับลบสิบหก สี่คูณลบสองยกกำลังสามได้ลบสามสิบสอง ลบห้าคูณกับลบสองได้บวกสิบ บวก c เท่ากับลบสิบหก ลบสามสิบสองบวกสิบก็ได้ลบยี่สิบสอง บวก c เท่ากับลบสิบหก c ก็จะมีค่าเท่ากับลบสิบหก ย้ายข้างลบยี่สิบสองมาเป็นบวกยี่สิบสอง ได้ c มีค่าเป็นหก ดังนั้นปฏิยานุพันธ์เฉพาะของ f prime x คือ สี่ x กำลังสาม ลบห้า x บวก c ก็คือ c เป็นหก ได้บวกหก